Channel นายทาลอตพยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ลายมือของผู้ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันนะคะ ว่ามีเส้นสำคัญอะไรบ้างอยู่บนมือของเขาที่ทำให้เขานั้นโชคดีถึงขนาดถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันค่ะ เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการดูลายมือกันนะคะ ที่เด่นชัดเลยค่ะก็คือเห็นรูปตัว เอ็ม ค่ะ เกิดจากเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจค่ะ และก็มีเส้นที่ตัดผ่านตรงนี้เชื่อมเป็นรูปตัว เอ็ม ในศาสตร์จีนนะคะ เรียกลายนิ้วมือที่เป็นรูป เอ็ม แบบนี้เรียกว่า Lucky M ค่ะ นั่นหมายถึงเป็นคนที่โชคดี มีโอกาสที่จะร่ำรวย เป็น Millionaire ก็คือเศรษฐีนั่นเอง ส่วนมือขวานะคะ เป็น เอ็ม เหมือนกัน แต่อาจจะเป็น เอ็ม ที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ เพราะว่ามันไม่ติดกัน หัว เอ็ม ไม่ติดกันนะคะ แต่ก็ยังเป็น เอ็ม อยู่ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาที่ขึ้นไปนะคะ บนเนินเสาใต้นิ้วกลางนะคะ เส้นวาสนาที่ยาวนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ แบบนี้ รวมถึงมีเส้นฝอยๆเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ เส้นวาสนามีเส้นฝอยๆเกิดขึ้นมาด้วย บนเนินที่อยู่ใต้นิ้วกลางก็คือเนินเสานะคะ มีทั้งเส้นวาสนาและมีทั้งเส้นเสา ซึ่งเนินเสาเราเรียกอีกอย่างว่าเนินขุมทรัพย์ ยิ่งถ้ามีเส้นฝอยมากนะคะ ยิ่งถ้ามีเส้นฝอยมากๆเนี่ย ก็จะหมายถึงความโชคดีทรัพย์สมบัติจำนวนมากค่ะ จะเห็นได้ว่ามือเขาจะมีเส้นฝอยเยอะหลายเส้นเลย ทั้งซ้ายและขวานะคะ อยู่บนเนินเสา เนินแห่งขุมทรัพย์นั่นเอง รวมถึงเส้นวาสนาที่พุ่งตรงไป เส้นวาสนายาว ทั้งมือซ้ายและมือขวาเลย นั่นก็มือคือวาสนาดีนะคะ ร่ำรวยมีโชคมีลาภค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ เขามีเส้นจากเนินอังคารสูงขึ้นไปนะคะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นเสี่ยงโชคค่ะ มีโชคทางด้านการเสี่ยง มีลาภลอย ถึงได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เพราะว่าเป็นคนมีโชคทางด้านการเสี่ยงค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูที่ใต้นิ้วนางกันค่ะ นิ้วนาง ใต้นิ้วนางเรียกว่าเนินอาทิตย์นะคะ เนินอาทิตย์หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเนินเกียรติยศ ยิ่งมีเส้นมากนะคะ เขามีหลายเส้นเลย ยิ่งมีเส้นมากนั่นหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงความมีหน้ามีตานะคะ ความมีเสถียรภาพทางสังคม มีเงินเขาเรียกว่าน้อง มีทองเขาเรียกว่าพี่ ดังนั้นในเมื่อมีทรัพย์สมบัติมากก็ต้องมีเกียรติยศชื่อเสียงมาก ถูกรางวัลลอตเตอรี่แล้วนะคะ ก็มาดังในโลกโซเชียลนะคะ คนรู้จักกันเยอะแยะมากมาย แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูใต้นิ้วก้อยนะคะ เนินใต้นิ้วก้อยเรียกว่าเนินพุธค่ะ เนินพุธมีเส้นอีกแล้วนะคะ ทั้งสองมือเลยนะคะ หมายถึงเงินลงทุน การทำการค้าการขายการธุรกิจนะคะ ก้าวหน้ารุ่งเรือง มีเงินในการลงทุน มีเงินในการต่อยอด สายป่านยาว ร่ำรวย และอีกอย่างก็พูดเป็นปากนะคะ พูดดีค่ะ ค้าขายเก่งนะคะ ต่อไปเราจะมาดูค่ะ เส้นที่อยู่บริเวณเนินอังคารต่ำ อยู่ใกล้ๆกับฐานนิ้วโป้งนะคะ เข้มชัดมากทั้งสองข้างเลยค่ะ เส้นนี้นะคะเป็นเส้นแห่งความทรหดอดทนมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ เป็นคนที่ใจคอเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งกล้าได้กล้าเสียยอมหักไม่ยอมงอนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเส้นนี้ค่ะนะคะ เส้นนี้อยู่บนเนินคุณธรรมนะคะ เป็นคนที่ดีมีคุณธรรมนะคะ บารมีส่งเสริมให้โชคดีมีคุณธรรม ต่อไปบนเนินศุกร์นะคะ จะเห็นได้ว่ามีสี่เหลี่ยมเยอะมาก สี่เหลี่ยมบนเนินศุกร์นะคะ หมายถึงที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ หนึ่งสี่เหลี่ยมนั่นหมายถึงที่ดินหนึ่งผืนค่ะ นั่นก็แสดงว่ามีที่ดินเยอะมากนะคะ เรียกว่าเป็นแบบ Lord of Land เลยนะคะ เป็นคนที่ร่ำรวยที่ดิน
เรามาดูกันต่อนะคะว่าเขามีเส้นอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกบ้างค่ะ เมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่าจะเต็มหน้าจอไปหมดเลยนะคะ เส้นสายที่เราโยงกันอ่ะต่อไปเราจะมาดูค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มือซ้ายเขาจะมีกากบาทด้วยนะคะ กากบาทบนมือซ้ายนะคะ ซึ่งเครื่องหมายกากบาทนะคะ ก็เป็นเครื่องหมายอีกเครื่องหมายหนึ่งที่บ่งบอกถึงความโชคดีค่ะนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีพระเกศคุ้มครอง แล้วก็เป็นคนที่มีโชค มีปาฏิหาริย์นั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเสริมบุญ เสริมดวงด้วยการสร้างบารมี ก็จะยิ่งโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ นอกจากนี้เขายังมีเส้นอุปถัมภ์ด้วยนะคะ เส้นของผู้อุปถัมภ์นะคะ ชีวิตมีผู้อุปถัมภ์หรือว่ามีคู่ครองอุปถัมภ์ค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะที่เราเห็นเขาจะมีรูปปลาด้วยนะคะ เขามีปลาตะเพียนอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ รูปปลาตะเพียนตรงนี้ ซึ่งสัญลักษณ์ปลาตะเพียนหรือรูปปลาที่อยู่บนลายมือบ่งบอกถึงความโชคดี ร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติ มีเงินทองค่ะ ใครที่มีรูปปลาอยู่บนมือนะคะ คุณคือผู้โชคดี คุณเป็นคนโชคดีนะคะ จะร่ำรวยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บนนิ้วมือของเขาก็จะมีเส้นนะคะ แบบเนี้ยอยู่เต็มเลย ซึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ก็หมายถึงคนร่ำรวยนั่นเองค่ะนะคะ ร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็น Case Study ที่นำมาฝากกันนะคะว่าเส้นบนลายมือของผู้ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้น มีเส้นสำคัญสำคัญอะไรบ้างนะคะ จะมีอยู่บนมือเราบ้างไหม ซึ่งสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะคะ จาก Case Study วันนี้นะก็คือในเรื่องของเอ่อเส้นองค์ประกอบต่างๆ ที่มีเส้นดีๆ เส้นร่ำรวย เส้นโชคลาภ เส้นเงินทองเยอะมากๆค่ะ บนมือของผู้ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะก็ถ้าเราจะมีโอกาสที่จะร่ำรวยอย่างเขาบ้าง ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆอย่างเขาบ้าง ก็คงจะต้องดูว่าเรามีเส้นโชคดีนะคะ เส้นสำคัญสำคัญโดยเฉพาะเส้นวาสนา เส้นอาทิตย์นะคะ เส้นเสาร์เยอะแยะแบบเขาบ้างหรือเปล่านั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นาย Tarot พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกัน หรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ